หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 ปล่อยขบวนยานพาหนะและเครื่องจักรกล ออกปฏิบัติงาน แผนงานโครงการในพื้นที่รับผิดชอบ ประจำปีงบประมาณ 2569 พันเอกณัฐชัย ปัญญาใส ผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 เป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนยานพาหนะและเครื่องจักรกล เพื่อออกปฏิบัติงานตามแผนงานโครงการ ประจำปีงบประมาณ 2569 ในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วย ซึ่งในปีงบประมาณ 2569 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 23 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้รับอนุมัติงบประมาณตามแผนงานยุทธศาสตร์การพัฒนาศักยภาพ การป้องกันประเทศ และความพร้อมเผชิญภัยคุกคามทุกมิติ โครงการพัฒนาศักยภาพ ด้านการพัฒนาประเทศ และช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ โดยมีพื้นที่ในการพัฒนาตำบลเป้าหมาย ในปีงบประมาณ 2569 ได้แก่อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย โดยมีแผนงานโครงการก่อสร้างเส้นทางคมนาคม แผนงานจัดหาน้ำกินน้ำใช้ และแผนงานเกษตรผสมผสาน ตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียงต้น ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้น ตามนโยบายหลักของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา กองบัญชาการกองทัพไทย